ดีนะครับ รุ่นที่ หกสิบสี่ ทุกท่านนะครับ ทั้งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านหรือติดตามทางออนไลน์นะครับ ก็เป็นชั่วโมงท้ายๆนะครับ อาจจะง่วงเหงาหายนอนนิดหน่อย ขออนุญาตบรรยายเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะเมื่อกี้เข้าใจว่าท่านอุปนายกคงสโลภาษาอังกฤษไปเยอะแล้วนะครับ ก็ดีใจครับที่มีโอกาสมาได้อย่าเรียกว่าบรรยายเลยนะครับ ผมชอบใช้คำว่ามาถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ ในฐานะที่ประกอบอาชีพวิชาชีพทนายความมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ ก็จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ สี่สิบ กว่าปีแล้วครับ เป็นอาชีพเดียวที่ทำเป็นนะฮะ อาชีพอื่นพยายามแล้วฮะ แต่ก็คงไม่มีความสามารถนะครับ คิดว่าวิชาชีพนี้น่าจะเหมาะกับเรามากที่สุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าจะมาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยก็ทราบดีนะครับว่าการที่เรามามาเข้าฝึกอบรมวิชาว่าความเนี่ย พวกเราเองก็นิติศาสตร์บัณฑิตมาแล้วทุกคน บางคนอาจจะมหาบัณฑิตไปด้วยแล้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาอบรมในหลักสูตรแบบนี้ก็จะเป็นในเรื่องของภาคที่ปฏิบัติซะส่วนหนึ่ง ซึ่งจะถ่ายทอดให้นักศึกษาได้พอเข้าใจได้เห็นภาพนะครับว่าในเรื่องของการร้องสอดการเข้ามาเป็นคู่ความร่วมเนี่ยในภาคปฏิบัติเนี่ยลักษณะเป็นยังไงจะได้ง่ายขึ้น เพราะตอนเรียนเองผมก็จำได้ตอนผมเรียนปริญญาตรีผมก็ท่องแต่ตัวบทนะมาตราห้าสิบเจ็ดอะไรก็ท่องไปเรื่อยเปื่อยวงเล็บหนึ่งสองสามแล้วก็สอบ ก็เข้าใจแบบตามทฤษฎีนะครับ แต่ไม่เห็นภาพว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นยังไงเขาทำกันยังไงนะครับ อันนี้ก็อาจจะสอดแทรกให้ได้เห็นนะครับว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน แล้วมันควรจะเกิดขึ้นได้อย่างไรมันถึงเกิดนะครับ ก็เป็นวิชาที่น่าสนใจวิชาหนึ่ง เนื้อหาไม่เยอะครับ วิชานี้มีอยู่แค่สองสามมาตรานะครับ แต่ถือว่าเมื่อนักศึกษาได้ศึกษาดีๆแล้วเนี่ย ก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ โดยเฉพาะที่เราจะไปประกอบวิชาชีพทนายความในในอนาคตนะครับ มันจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่เราอาจจะต้อง ได้เอามาใช้ นะครับโดยที่เราอาจจะเป็นฝ่ายดำเนินการเองหรือเราอาจจะถูก เข้ามาดำเนินการในฐานะทนายความผู้ร้องสอดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราอาจจะไม่ใช่คนที่เริ่มต้นคดี เราอาจจะเข้ามาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นทนายความต้องมีความ รอบรู้หลากหลายนะครับ จะสามารถที่จะพัฒนาในการประกอบวิชาชีพได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ก็ บอกนิดหนึ่งฮะว่าการเข้าเรียนก็ดีหรือการฟังออนไลน์เนี่ย จะมีประโยชน์มากครับเพราะว่าข้อสอบที่ออกเนี่ย จากในวิชานี้อย่างน้อยก็ได้ออกข้อสอบมาไม่เยอะหรอกครับ สี่ห้า ข้อ ที่เราฟังกันหนึ่งชั่วโมงกว่าๆก็มีอยู่นิดเดียว แต่นั่นก็มีความหมายนะครับว่าถ้าเราเข้าใจ ในเนื้อหาในแก่นของมันแล้วเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราทำข้อสอบได้ มันก็จะ มีโอกาสที่เราจะ ทำข้อสอบได้ง่ายถ้าถ้าเราตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่า คนที่ไม่ได้เข้าเรียนหรือฟังออนไลน์เนี่ยก็อาจจะไปอ่าน แล้วก็อาจจะมีบางประเด็นนะครับที่อาจจะไม่ทราบว่า ในห้องเรียนเราเน้นอะไรกันแล้วเราอยากให้เห็นอะไรนะครับอยากให้นักศึกษาเข้าใจตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ งั้นคนที่เข้าเรียนก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับดูจากสถิตินะครับที่อาจารย์สอนมาสามรุ่น ก็ดูตัวเลขแล้วก็ มีมีตัวเลขที่น่าน่าสังเกตนะครับในปี ได้เริ่มบรรยายมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นหกหนึ่งรุ่นหกสอง รุ่นหกสามรุ่นนี้มารุ่นหกสี่นะครับ ซึ่งรุ่นที่หลังๆมาเนี่ยล่าสุดเนี่ย รุ่นหกสามเนี่ยนะครับ มีคนเข้าสอบ หกพันสองร้อย กว่าคนเนี่ย ผ่านทฤษฎีแค่หกร้อยกว่าคนเองนะ ซึ่งอาจารย์เห็นตัวเลขแล้วอาจารย์ก็ ก็มีความรู้สึก เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่า หวังว่าในรุ่นหกสี่เนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจารย์มองว่าคงครบทุกคนนะครับ ที่เห็นหน้าค่าตากันเหมือนนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนผ่าน เพราะว่าเราเจอด่านนี้แล้วทฤษฎีแล้ว เรายังต้องไปเจอภาคปฏิบัติอีกอีกรอบหนึ่ง นะครับซึ่งตัวเลขล่าสุดในปีรุ่นรุ่นที่ผ่านมาเพิ่งประกาศ คงทราบดีใช่ไหมครับ ก็เก้าร้อยกว่าคนจาก จากกี่คนนะ แปดเก้าพันคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ที่แบบเห็นแล้วอาจารย์ก็มีความห่วงนะครับจริงๆไม่ได้ยากอะไรหรอกครับ ก็เพียงแต่ว่า เวลาสอบมันก็อาจจะมีความหลากหลายของ เนื้อหานะครับที่นักศึกษาก็อาจจะ อาจจะยังไม่ได้มีความเอ่อเขาเรียกว่าเข้าใจในระบบภาคปฏิบัติ ในฐานะที่จะประกอบวิชาชีพทนายความอย่างแท้จริงก็อาจจะทำให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อน นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ก็ขอให้ตั้งใจนะครับเราคิดว่าไม่ได้ยากเกินไป ก็ในเนื้อหาวิชานี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องของการร้องสอดเรามาเริ่มต้นงี้ฮะว่าการร้องสอด คือการเข้ามาเป็นคู่ความในคดีนั้นเนี่ยนะครับ นอกจากจะเข้ามาเป็นคู่ความในคดีตั้งแต่เวลาเริ่มต้น ที่มีการเสนอคดีต่อศาล ตามวิธีปกตินะครับ วิธีปกติความหมายคือทนายความโจทก์ นะครับก็จะเป็นคนเริ่มต้นคดีใช่ไหมครับก็คือ ลูกความมาปรึกษาลูกความมามอบคดีให้ก็ตั้งเรื่องฟ้องไป ก็ฟ้องไปก็ศึกษาใช่ไหมครับว่าจะฟ้องใครเป็นจำเลยฟ้องในฐานอะไรในเรื่องของละเมิด เรื่องของผิดสัญญา ก็ว่ากันไปตาม เนื้อเรื่องของข้อเท็จจริงที่เรารับมานะครับนั่นคือการเริ่มต้นตามปกติ ทนายฝ่ายโจทก์เองเนี่ยจะไม่รู้หรอกครับว่า จำเลยที่เราฟ้องไปน่ะ ถึงวันขึ้นศาลแล้วเนี่ยเขาจะสู้คดีหรือเปล่า ทนายมีหน้าที่ฟ้องไปก่อนจำเลยหนึ่งคนสองคนจำเลยสามคนก็แล้วแต่ เราก็จะตั้งเรื่องฟ้องไปนะครับ แล้วก็เมื่อถึงกระบวนพิจารณามีการส่งหมาย ให้สำเนาคำฟ้องให้กับจำเลยแล้วก็จะ ถึงวันนัดถึงจะทราบ หรือไม่กรณีที่เป็นคดีแพ่งสามัญนะครับก็จะมีการยื่นคำให้การภายในสิบห้าวัน เราก็จะรู้ว่าว่า จำเลยมีทนายสู้ละ ทนายโจทก์เองก็จะจะได้มีการเตรียมคดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นขั้นตอนปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นฝ่ายโจทก์คือการตามเส้นทางของการดำเนินคดีก็เริ่มต้นจากฝ่ายโจทก์ก่อนนะครับ ซึ่งนั่นเป็นกรณีปกตินะครับแต่เรื่องของการร้องสอดแล้วนะครับ ถ้ากรณีที่มีบุคคลภายนอก เน้นนะครับบุคคลภายนอก คือคนที่ไม่ได้เกี่ยวเลยกับ ที่โจทก์ฟ้องคดีหรือคนที่เกี่ยวข้องที่เรา ฟ้องเป็นจำเลยทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวเลย ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกนะครับ ก็อาจจะเข้ามาคดีในคดีได้เป็นคู่ความ ในภายหลัง จากที่มีการฟ้องคดี นั่นหมายถึงว่าคดีพอยื่นถึงศาลปุ๊บมีเลขคดีปั๊บ ออกมาเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ย อาจจะเกิดมีบุคคลภายนอกเข้ามาในสำนวนได้ละ นะครับส่วนจะเข้ามาในลักษณะไหนเดี๋ยวก็ลองมาดู ข้อเท็จจริงนะครับว่ามันจะมาได้ในลักษณะใดบ้างนะครับ ซึ่งการเข้ามาแบบเนี้ย เขาเรียกโดยภาพรวมว่าร้องสอดนะครับ ก็ใช้คำนี้คราวนี้คำคำนี้ ไม่มีปรากฏ อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งวิแพ่งนะครับ ว่าคืออะไร ปกติจะมีคำจำกัดความใช่ไหมครับ ตามมาตราหนึ่งเขาจะบอกว่าอะไรคือคำฟ้องอะไรคือคำให้การ แต่ปรากฏว่าคำว่าร้องสอดเนี่ยร้องสอดเนี่ย ไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาวิเคราะห์กันนิดหน่อย ว่ามันคืออะไรนะครับความหมายรู้ละ ก็มาดูนะครับว่า อาจจะถือว่าเป็นคำฟ้อง หรือคำให้การหรือคำคู่ความก็ได้ ให้พิจารณาจากบทวิเคราะห์ จากมาตราหนึ่งของวิแพ่งดังนี้นะครับ ก็เรามาดูคำคำว่าคำฟ้องก่อนว่าเขาเขียน ความหมายของคำฟ้องเนี่ยมันจะรวมเรื่องร้องสอดเข้าไปด้วยหรือเปล่า นะครับซึ่งในมาตรานี้ก็หมายถึงกระบวนพิจารณาใดๆที่โจทก์ได้เสนอข้อหาต่อศาล ไม่ว่าจะเสนอด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือ นะครับไม่ว่าจะเสนอต่อศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา ไม่ว่าจะเสนอในขณะที่เริ่มคดีโดยคำฟ้องอันนี้จบละนี่คือ ปกติอยู่แค่นี้ความหมายนะครับแต่ในมาตราหนึ่งเขียนต่อนะครับบอกว่าหรือ คำร้องขอ หรือเสนอในภายหลังโดยคำฟ้องเพิ่มเติม หรือแก้ไขหรือฟ้องแย้ง หรือโดยสอดเข้ามาในคดีไม่ว่าด้วยสมัครใจ หรือถูกบังคับ หรือโดยมีคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ นั่นหมายความว่าคำว่าร้องสอดเนี่ยมีเข้ามาคำหนึ่งติ่งเข้ามาอยู่ ในท้ายๆของ ความหมายของเขาว่าฟ้อง คำฟ้องนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะของ คำร้องสอดนี่ก็อาจจะเป็นคำฟ้องก็ได้ แต่หน้าตาไม่ได้เริ่มต้นจากคำฟ้องแต่จะมีการยื่นเป็นคำร้องเข้ามา อันนี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นภายหลัง เพราะฉะนั้นมันจะหน้าตามันจะไม่เหมือนตอนฟ้องนะครับคราวนี้มาดูคำว่าคำให้การมั่งนะครับ ในวงเล็บสี่ของมาตราหนึ่งก็บอกว่าคำให้การหมายถึง กระบวนพิจารณาใดนะครับซึ่งคู่ความฝ่ายหนึ่งยกข้อต่อสู้ เป็นข้อแก้คำฟ้องตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายประมวล กฎหมายนี้นะครับนอกจากคำแถลงการ ในคำว่าคำให้การเนี่ยก็จะมีใช้คำว่า กระบวนพิจารณาใดซึ่งคู่ความฝ่ายหนึ่งยก ข้อต่อสู้เป็นข้อแก้คำฟ้องนะครับ ในเรื่องของคำให้การเนี่ย จะใช้คำว่าคำคู่ความสังเกตนะ คำคู่ความเนี่ย ในคดีหนึ่งมันจะมีคู่ความ สองฝ่ายใช่ไหมคู่ความฝ่ายโจทก์คู่ความฝ่ายจำเลย เพราะฉะนั้น คู่ความคือคนที่เข้ามาในคดีเนี่ย เราก็สงสัยอีกเอ๊ะคำคู่ความคืออะไร นะครับใครคือคู่ความก็ต้องไปดูวงเล็บห้า เขาเขียนอธิบายไว้ว่าคู่ความคือใครคำคู่ความคืออะไรนะครับก็หมายถึงบรรดาคำฟ้อง นะครับคำให้การ คำร้องเนี่ยเห็นไหมฮะ มาติ่งอยู่นี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรามองผสมกันเพราะฉะนั้นคำคู่ความ ก็คืออาจจะเป็นคำร้องที่เข้าไปอยู่ในคำให้การก็ได้ที่เข้าไปเป็นการตั้งประเด็น ข้อต่อสู้นะครับ แก้ข้อแก้คำฟ้อง โดยอาศัยทำเป็นคำร้องนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นคำคู่ความ ก็ก็จะกลายเป็นคำร้องสอดได้แต่เข้ามาในฐานะ ที่เข้ามาต่อสู้กับฝ่ายโจทก์นะครับเพราะยกประเด็นขึ้นมาต่อสู้ นะครับพอเข้าใจนะครับพอเห็นภาพนะครับว่า มันจะโยงกันแบบนี้ มาตราห้าสิบเจ็ดนะครับอันนี้ตัวเล็กนิดหนึ่งก็คงอยู่ในประมวลอยู่แล้วนะครับ เราเข้าใจง่ายๆแล้วกัน การเข้ามาในลักษณะร้องสอดเนี่ย จะมีอยู่สองลักษณะอยู่ในสามวงเล็บแค่นี้ที่เราจะเรียนกันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ เข้ามาโดยสมัครใจ นึกภาพออกสมัครใจ ก็คือจะเข้ามาเดี๋ยวด้วยความตั้งใจเต็มใจที่จะเข้ามาในคดี คือเข้ามาโดยตั้งใจเลยแต่ไม่ได้เข้ามาแต่แรก จะเข้ามาทีหลัง แต่เป็นบุคคลภายนอกด้วยเป็นคนนอก ไม่ใช่คนในสำนวนเดิม แล้วก็ตั้งใจเข้ามาด้วยนะครับมันจะมีอยู่สองวงเล็บก็คือวงเล็บหนึ่ง กับวงเล็บสอง แต่จะมีความต่างกันนะฮะถึงแม้สมัครใจแต่สถานะของการเข้ามาจะมีความต่างกัน อีกประการหนึ่งนะครับอยู่ในวงเล็บสามก็คือเข้ามาโดยถูกบังคับ วงเล็บสามนี่ก็คือไม่ได้อยากเข้ามาหรอกในคดี แต่ถูกบังคับใครบังคับล่ะครับ ก็เกิดจากหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขายื่นคำร้องขอต่อศาลให้ศาลออกหมายเรียกเข้ามา ไม่เข้าก็ไม่ได้เพราะถูกเรียกเข้ามาแล้วอาจจะเสียสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดีก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อถูกหมายเรียกเข้ามาแล้ว ก็เป็นสิทธิ์ที่จะเข้ามาในคดีนะครับเป็นบุคคลภายนอก แต่ตอนนี้ถูกบังคับแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มาดูกันในเนื้อหา นะครับมีอยู่สองพวกแค่นั้นเองคือพวกสมัครใจ กับพวกถูกบังคับเข้ามานะครับแต่ ทั้งสองส่วนก็จะมีความแตกต่างกันนะครับกรณีสมัครใจเรามาดูวงเล็บหนึ่งกันก่อน นะครับ เอาภาพรวมนิดหนึ่งอย่าเพิ่งไปถึงตัวรายละเอียดนะครับวงเล็บหนึ่ง เอาลักษณะ ของมาตราห้าสิบเจ็ดโดยรวมก่อนเพื่อที่เราจะได้นึกภาพเห็นว่า มีคำอธิบายที่ไปปรากฏอยู่ในคำพิพากษาฎีกา จะทำให้เราเข้าใจ ในเรื่องของคำร้องสอดเนี่ยมากขึ้น ถ้าลำพังอ่านในตัวบทเนี่ยบางทีมันก็อาจจะยังไม่นึก นึกไม่ไม่ไม่เห็นภาพนะครับถ้าเห็นคำพิพากษาฎีกาเนี่ยเราก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันมีลักษณะแบบนี้นะครับ เอ่อต้องมีคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลประการแรกเลยนะครับ การที่จะร้องสอดได้เนี่ยมันต้องมีคดีที่ค้างอยู่ในการพิจารณาคดีของศาล หากไม่มีคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาล การร้องสอดจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองก็มีคำพิพากษาฎีกาที่รองรับไว้ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมถึง มีคำพิพากษาฎีกามารองรับ คือคดีเนี่ย มีการยื่นฟ้องเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนว่าคดีก็อยู่ในศาลนั่นแหละ ฝ่ายผู้ร้องสอดก็เข้าใจว่าคดีอยู่ในศาล มีการยื่นคำฟ้องไปแล้วแล้วก็มีการฝ่ายจำเลยเขาสู้คดีมา เพราะฉะนั้นเราเป็นบุคคลภายนอกเราเห็นว่ามีการฟ้องคดีเข้ามา เราเห็นสำเนาคำฟ้องเราเห็นหมายเลขคดีของศาล แต่เราไม่เคยไปตรวจสำนวนที่ศาลเลยว่า คดีที่เขาฟ้องกันอยู่ เขาทำอะไรกันอยู่ กระบวนพิจารณาของศาล เขาจะนัดสืบพยานกัน เขาจะนัดมีการ ยื่นไกล่เกลี่ย หรือว่าจะนัดสืบโจทก์สืบจำเลยก็แล้วแต่ อาจจะไม่ได้ติดตาม พอไม่ได้ติดตามปุ๊บก็ ก็ไปยื่นคำร้องสอดเข้าไปนะครับ แต่ปรากฏว่าเรื่องข้อเท็จจริงตามฎีกาปีสามสี่เนี่ย เป็นกรณีที่ขณะที่ตัวผู้ร้องสอดไปยื่นเนี่ย ปรากฏว่าคู่ความในคดีโจทก์เขาถอนฟ้องไปแล้ว ศาลจำหน่ายคดีออกไปแล้ว โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ไปตรวจ ก็ยื่นเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไปดู อาจจะไม่ได้ตรวจสำนวน อาจจะหาสำนวนไม่เจอนะฮะ แต่รู้ว่ามีการฟ้องร้องกัน เข้าใจว่าคดีนั้นยังอยู่ในศาล แต่ปรากฏว่าพอศาลรับคำร้องมา ศาลก็มาตรวจสำนวนดู ศาลก็จะพบว่าอ้าวคดีนี้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายสำนวนไปแล้ว คดีไม่มีอยู่ในศาล ไม่มีคดีอะไรจะต้องพิจารณาแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ศาลก็ต้องยกคำร้องสอด เพราะว่าเป็นคดีที่ไม่มีคดีค้างอยู่ในการพิจารณาคดีของศาลนะครับ ถ้าคุณจะฟ้องร้องกัน ผู้ร้องสอดก็จะไม่ต้องไปใช้สิทธิ์ฟ้องคดีใหม่เอง จะเข้ามาในคดีเดิมนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องไปตั้งต้นกันใหม่ พอเข้าใจนะครับ เห็นภาพนะครับว่ามันต้องไปตรวจ เพราะฉะนั้นหลักของทนายเราก็คือก่อนจะยื่นคำร้องสอดเนี่ย ไปตรวจสำนวนดูให้แน่แท้ก่อนว่าคดีเนี่ยมันยังค้างอยู่ในพิจารณาคดีของศาล มีวันนัดยังไม่ได้มีการจำหน่าย ยังเป็นคดีดำอยู่ คดีดำกับคดีแดงนี่สังเกตได้ง่ายนะครับ ถ้าคดีดำเนี่ยเลขที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ก็จะถือว่าคดีนั้นยังเป็นคดีที่ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาล แต่ตราบใดที่เราไปดูสำนวนแล้วเนี่ย มีเลขแดงต่อท้าย เลขแดงเนี่ยต่อท้ายเอามา อาจจะเป็นแดงที่ ห้าสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สันนิษฐานได้เลยครับว่าคดีนี้มีการจำหน่ายคดีออกไปจากสารบบของศาลแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคดีที่มีเลขคดีแดงคือคดีที่มันเสร็จการพิจารณาไปแล้ว ไม่ว่าจะเสร็จด้วยอะไรนะครับ ถอนฟ้องก็เสร็จ ทิ้งฟ้อง โจทก์อาจจะทิ้งฟ้อง โจทก์อาจจะลืมถึงวันไปศาล อาจจะลืมนัดไม่ไปศาล ศาลก็ทิ้งฟ้องถือว่าโจทก์ไม่มีพยาน ศาลก็จำหน่ายคดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปติดตามก่อนที่เราจะยื่นคำร้องสอดนะครับ วันที่เราจะยื่นคือวันที่สำคัญ ไม่ใช่ไปดูเมื่อวาน อ้าวเมื่อวานยังคดียังไม่มีการถอน ปรากฏว่าพอจะยื่นวันนี้ถอนไปแล้วนี่เป็นต้น เราต้องดูอัปเดตเลย ว่าขณะยื่นคดียังค้างอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ ประการที่สองนะฮะก็คือเรื่อง ต้องเป็นบุคคลภายนอกนะครับไม่ใช่คู่ความในคดีนะครับ การ ขออภัยครับการที่จะพิจารณาว่าบุคคลใดเป็นบุคคลภายนอกนั้นเนี่ยให้พิจารณาขณะยื่นคำร้องสอดขณะยื่น ทั้งนี้แม้ว่าบุคคลดังกล่าวจะเคยเป็นคู่ความในคดีมาก่อนมาตั้งแต่เริ่มต้น ที่เสนอคดีเช่นเป็นโจทก์ร่วมเป็นจำเลยร่วม แต่ภายหลังศาลได้มีการจำหน่าย บุคคลจำหน่ายคดีบุคคลดังกล่าวไปแล้วเนี่ยหรือว่ามีการทิ้งฟ้องเนี่ยนะครับหรือถอนฟ้องจำเลยบางคนคนคนนั้นเอง ก็กลายเป็นบุคคลภายนอกไปแล้ว เช่นคดีหนึ่งฟ้องในกฟ้องในขอกับในคอเป็นจำเลยขอกับคอเป็นจำเลย ก็ไก่เขาเขาถอนฟ้อง คอควายไป นะครับคอควายตอนตอนแรกก็เป็นจำเลยที่สอง แต่พอมีการถอนฟ้องคอควายออกไปเนี่ยคอควายกลายเป็นบุคคลภายนอกไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น สิทธิ ในการที่จะเข้ามาในคดีเนี่ย ถือว่าคอควายเดิมเคยเป็นจำเลยที่สอง แต่เมื่อมีการจำหน่ายคดีหรือว่าถอนฟ้องหรือว่าทิ้งฟ้องไป เฉพาะในส่วนของจำเลยสองนั่นเองก็กลายเป็นบุคคลภายนอก สามารถที่จะ ร้องขอเข้ามาเป็นผู้ร้องสอดได้ เพราะฉะนั้นขณะที่เราจะ พิจารณาว่าเป็นบุคคลภายนอกที่มีสิทธิ์ร้องสอดหรือไม่ให้ดูขณะยื่นคำร้อง นะครับ อย่าไปติดยึดเอาว่าเดิมเคยเป็นจำเลย นะครับเดิมเป็นไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นจำเลยละเป็นคนนอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบุคคลดังกล่าวมีฐานะเป็นคนนอกสามารถจะร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความเข้ามาอีกครั้งเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะฮะเดี๋ยวบางทีเรามองเผินๆแล้วว่าเอ๊ะคดีนี้จะเข้ามาได้ไงอ่ะ ในเมื่อเป็นจำเลยอยู่แล้ว เคยเป็นจำเลยอยู่แล้วจะกลับเข้ามาในคดีได้ไงเมื่อมีการ ถอนฟ้องไปแล้วแต่นั้นมีเหตุจำเป็นที่อาจจะต้องเข้ามานะครับโดยที่อาจจะต้องมีการ ตั้งประเด็นขึ้นมาเพื่อที่จะ นำข้อต่อสู้ขึ้นมาต่อสู้กับฝ่ายโจทก์ได้เพราะผลของคำพิพากษาอาจจะมีผลถึงเราก็ได้ นะครับ ประการต่อไปนะครับ การร้องสอดนั้นเป็นการเข้ามาเป็นคู่ความในคดี เมื่อเข้ามาเป็นคู่ความในคดีก็ต้องอยู่ภายใต้บังคับ ของบทบัญญัติมาตรา ห้าสิบห้า และ ห้าสิบหก ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ ก็คือหลักพื้นฐานก็คือต้อง เป็นคนที่มีส่วนได้เสีย ถูกโต้แย้งสิทธิ์ แล้วก็มีหน้าที่หรือมีเหตุที่จะต้องใช้สิทธิทางศาล และจะต้องไม่เป็นผู้ที่มีความบกพร่องในเรื่องความสามารถ เพราะเรื่องนี้เองเมื่อ การร้องสอดเนี่ยมี ลักษณะเป็นคำฟ้องก็ต้องย้อนกลับไปดูถึง อำนาจฟ้อง เป็นผู้ที่มีความบกพร่องไหม ถูกโต้แย้งสิทธิ์หรือเปล่า นะครับเป็นผู้มีความจำเป็นต้องใช้สิทธิของศาลไหม ถ้างั้นก็จะถือว่าไม่ใช่ผู้ที่ได้รับ ความเสียหาย ก็จะเป็นเรื่องของอำนาจฟ้องไม่มีอำนาจฟ้องนะครับอันนี้ต้องดูด้วย ในการที่ร้องสอดเราต้องย้อนกลับไปดูว่า ไอ้คุณถูกโต้แย้งสิทธิ์เรื่องอะไรเนี่ย ใครโต้แย้งคุณโจทก์โต้แย้งคุณตรงไหน เราต้องชี้ให้ศาลเห็นนะครับว่า เราเนี่ย มีความจำเป็นที่ต้องใช้สิทธิทางศาลเพราะเราถูก โจทก์หรือจำเลยโต้แย้งสิทธิของเรา นะครับอันนี้ก็คือย้อนกลับไปดูหลักพื้นฐานของคำฟ้องเลย นะครับ การร้องสอดเข้ามาในคดี ต้องทำเป็นคำร้องนะครับ คำร้องนี่ หน้าตาไม่เหมือนคำฟ้องนะครับถ้าในทาง ปฏิบัติถ้าบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์อาจจะอยู่ที่สำนักงานทนายความก็อาจจะเคยเห็น แบบฟอร์มของศาลเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มคำฟ้อง คำร้องนะครับ หมายเลขเจ็ด จะมี number แบบฟอร์มของศาลนี่ด้านบนของแบบฟอร์มตราครุฑเนี่ยนะฮะใช้ทั่วประเทศของศาลยุติธรรมนะครับ เป็นแบบฟอร์มคำร้องหน้าตาของคำร้องสอดเนี่ย มาโดยคำร้องนะครับ ไม่ใช่คำฟ้อง เพราะฉะนั้นถ้า ใช้แบบฟอร์มผิด ก็ถือว่า ไม่ได้นะครับศาลเขาจะให้ใช้แบบฟอร์มที่มันเป็นแบบฟอร์มของคำร้องสอดแล้วเราก็อธิบายไปด้านบนนะคำร้อง ซึ่งปกติแบบฟอร์มที่อาจารย์เห็นนะครับก็จะเขียนว่าคำฟ้องเอ้ยคำร้อง คำแถลง นะครับ แล้วคำขอเราก็ขีดออก ก็ใช้ว่าเป็นคำร้องสอด นะครับก็เขียนไปด้านหัวกำกับให้ศาลได้ทราบว่านี่คือคำร้องสอดนะครับ ประการที่ห้านะครับคำร้องสอดกรณีที่บุคคลภายนอกเข้ามาในคดีถือเป็นคำฟ้อง จะต้องอยู่ใน บังคับของบทบัญญัติเรื่องของการฟ้องคดี ก็คือต้องบรรยายให้ชัดนะครับ